เมื่อคืนที่ผ่านมาโรนัลโดออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเมสซี่เอาไว้ โดยโรนัลโดพูดถึงเมสซี่ว่าเมสซี่เป็นนักเตะที่น่าทึ่งมากๆ เขามหัศจรรย์และเขายอดเยี่ยม ผมนักเตะคนหนึ่งผมใช้เวลาร่วมเขามายาวนาน 16 ปี ลองนึกภาพ 16 ปีดูสิมันยาวนานขนาดไหน ผมมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเขานะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทกับเขา แต่เขาถือว่าเป็นเพื่อนร่วมอาชีพของผม และก็มีบางครั้งที่ผมเคยได้พูดคุยกับเขา หรือโทรคุยกับเขา เขาเป็นคนที่ผมเคารพมากๆ ผมมักจะพูดในสิ่งที่ดีกับเขาเสมอ เช่นเดียวกันเขามักจะพูดในสิ่งที่ดีของผม การให้เกียรติระหว่างกันกับเขาและผม มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆ และให้เกียรติกันในทุกๆด้าน แม้กระทั่งเรื่องภรรยาของผมและภรรยาของเขา ก็ให้เกียรติกันเช่นเดียวกัน แฟนของผมมาจากอาร์เจนตินา และผมเคยคุยเกี่ยวกับเรื่องแฟนของเขา แน่นอนว่าแฟนผมก็ยกย่องเขาว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในวงการฟุตบอล โรนัลโดครับได้กล่าวถึงเมสซี่เอาไว้นั่นเอง งานนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะครับ อย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย